โอเค โอเค จะเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่ก้าหนังยางมัดผมฉันอยู่ไหนอะ
ผมรีบออกบ้านไปหน่อยอ่ะลืมเอามาเลย
อะไรของคุณเนี่ยรีบกลับไปเอาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่สนใจอะ
แต่ว่าตอนนี้งานแต่งเพื่อนผมจะเริ่มแล้วนะ
รีบกลับไปเอาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้เดี๋ยวนี้
งั้นขึ้นรถ ที่รัก ผมซื้อชานมไข่มุกมาฝากคุณด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณนี่น่ารักที่สุดเลย เออนี่คุณเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยคุณไปอาบน้ำก่อนสิคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนคุณ
ฮะ
ทำไมชานมไข่มุกฉันถึงไม่มีไข่มุก
อ๋อ พอดีร้านนี้ไข่มุกหมดแล้วอ่ะ ไว้วันหลังผมซื้อไข่มุกมาให้คุณด้วยนะ
นี่คุณเวลาที่ฉันกินชานมไข่มุกเนี่ยฉันต้องมีไข่มุกด้วยทุกครั้งร้านนี้หมดทำไมคุณไม่ไปซื้อร้านอื่นไม่รู้แหละยังไงวันนี้ฉันต้องได้กินชานมไข่มุกไม่งั้นฉันเลิกกับคุณแน่
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้คุณใหม่นะ
รีบไปสิ ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่าง
พรุ่งนี้เหรอ ผมไปแน่นอนอยู่แล้วครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่คุณ คุยกับใครอ่ะดูมีความสุขจังเลยนะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ได้
ลิลลี่เขาบอกว่าพรุ่งนี้เพื่อนสมัยมัธยมอ่ะจะมารวมตัวปาร์ตี้กันนิดหน่อยอ่ะ
เพื่อนสมัยมัธยมงั้นเหรอ?